ครับผม
แต่เรื่องโตนฮ้านเนี่ย อยากให้บ่าวโจ้ฝากถึงศิลปินในวงการหมอลำสักนิดนึง
ครับ อ่ะ ก่อนจะฝากถึงศิลปินโตนฮ้านเนาะเราขออ่านอีกหนึ่งโพสต์ดีกว่า
จ้ะ จ้ะ
ของบอสโจหน่อยดีกว่าเนาะ
จ้ะ
อีกหนึ่งโพสต์นะครับ ก็คือบอกว่า ผมคือลูกหมอลำ
จ้ะ
เลือดหมอลำ ทำงานศิลป์เลี้ยงชีวี สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือสิ่งที่ผมรักโดยจิตวิญญาณนะครับ และบริหารโดยหัวใจ จนกลายเป็นศิลปะอีกหลายแขนง อาทิเช่น รถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ ภาพยนตร์คายอ้อ ฝากไว้ในใจทุกคน ทำในสิ่งที่เฮาฮัก แล้วก็ทำอย่างมุ่งมั่น ทำให้มันเต็มที่ ทำอย่างต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ ผิดบ้าง พลั้งบ้าง ก็ถือว่าได้ทำ แล้วนำมาปรับปรุง ลองผิดลองถูก นั่นแหละคือประสบการณ์ชีวิต คุณภาพของชีวิตนะครับ คุณค่าคือคุณค่าของความเป็นคน แล้วก็โดยทำโดยอย่าหวังแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับ ก็คือให้หวังกำไรเนี่ย โอ้ อย่าหวังกำไรอย่างเดียว ขออภัยด้วยพี่น้องเฮ้ย ขออ่านประโยคนี้ใหม่นะพี่น้องสิดราม่าข่อย ทำโดยอย่าหวังแต่เรื่องเงินอย่างเดียว อย่าหวังแต่กำไรอย่างเดียว ทำให้มันสุดฝีมือ สุดท้ายเรื่องเงิน สิ่งดีๆ มันจะตอบแทนเรามาเอง บอสโจว่าจั่งซี้
อ่ะ ให้รักในสิ่งที่ทำเนาะ
พี่น้องครับ เราก็ต้องมารอตามข่าวนี่เนาะว่าที่บอสโจมาโพสต์เนี่ย หรือบอสโจได้ยินอะไรมา หรือบอสโจรู้หรือเปล่า หรือว่ามีคนเตรียมสิโตนฮ้านที่นี่ แต่จั่งใดก็คือฝากถึงศิลปินนะครับ ในวงการหมอลำของเฮาทุกคนเนาะพี่น้องครับ ว่าอยากจะให้เป็น เขาเรียกว่าน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เข้าใจ ใจเพิ่นใจเฮาไหมพี่น้องครับ นึกถึงใจผู้บริหาร นึกถึงใจแฟนคลับ แล้วก็เอาใจเราด้วย บ่ว่าเฮาสิอยู่วงใด แล้วก็บ่ว่าเฮาสิเป็นศิลปินที่มีสัญญาหรือบ่มีสัญญาก็ตามนะครับ อยากจะให้อยู่จนจบงานหรือจบฤดูกาล นั่นคือเป็นการจบงานของเฮานะครับ ก่อนที่เฮาอาจจะย้ายไปอยู่วงใด แล้วเฮาไปลาหัวหน้าวงนะครับ หรือผู้บริหาร เพิ่นบ่เคยห้ามดอกครับ ถ้าเป็นเฮาบ่ได้ติดสัญญากับเพิ่น เพิ่นมีแต่สิอวยพร เพิ่นมีแต่สิฝากแต่ฝากให้กับอีกวงที่เฮาอยากจะไปพร้อมเด้ น้องไอ
แม่น
หัวหน้าวงนี่พร้อมจะฝากให้ พร้อมจะคุยให้ด้วยซ้ำ ถ้าแม่นคุณไปขึ้น ไปลามาไหว้ดีๆ ศิลปะ แล้วก็หัวหน้าวงนี่เพิ่นยิ่งจะสนับสนุนเฮาด้วยซ้ำครับ
แม่น
เพิ่นบ่เคยห้าม แต่ที่นี่การที่จะลงกลางฤดูกาลเนี่ยครับ มันกระทบหลายๆ อย่าง ทำให้ เกิดความเสียหาย อย่างถ้าสมมติว่าเป็นพระเอกหลัก นางเอกหลักของวง อันนี้คือเสียหายเลย เพราะว่าหยังฮู้บ่ครับ หนึ่งฤดูกาลเนี่ย เพิ่นได้ใช้รูปของคุณนะครับ แล้วก็ชื่อเสียงของคุณเนี่ยในการโปรโมทแล้วว่าจะมีพระเอกคนนี้ นางเอกคนนี้ แล้วก็วงเนี่ย ศิลปินต่างๆ เนี่ยมา แล้วก็เอาไปเสนอเป็น เขาเรียกว่าเป็นโฆษณา แล้วเจ้าภาพก็จ้าง เขาขึ้นโปสเตอร์แล้ว แต่พอถึงวันปุ๊บ ทำให้คุณโตนฮ้านปุ๊บ เป็นตัวหลัก เจ้าภาพก็สิว่าได้เด้ว่า ศิลปินที่เพิ่นอยากสิเบิ่งก็คือพระเอกนางเอกน่ะ มื้อที่ฉันจ้างคุณเป็นหยังคือมี เป็นหยังมื้อนี้คือบ่มี แล้วคุณสิทดแทนกันจั่งใด คุณสิแก้ไขตรงนี้จั่งใด เนี่ยมันเป็นผลกระทบมากๆ แล้วทีนี้ว่า ใครจะมาแทนคุณแบบกะทันหัน สมมุติว่าคุณเป็นโตละ แล้วคุณ คือแต่ละคนเขาก็ซ้อมบทบาทของใครของมันใช่ไหม ในการรำเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ย สมมุติว่าเฮาลา เฮาฮู้อยู่ว่ามีคนแทนได้อยู่ แต่การที่จะโตนฮ้านหายไปเลย ผมว่าอันนี้มันเป็นวัฒนธรรม หรือว่าเป็นค่านิยมที่มันบ่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากจะขอนี่แหละ ขอความร่วมมือแล้วก็ขอฝากนิดนึงนะครับว่าอยากจะให้ทุกๆ คนนะครับ อยู่จนจบฤดูกาล แล้วภาคีเครือข่ายหมอลำเนี่ย ที่เพิ่นเพิ่งอย่างนะ ลงนามกันเมื่อ
ฤดูกาลที่แล้ว
แล้วก่อนเปิดฤดูกาลก็คือ เห็นบอกว่ามีค่าปรับนะครับ ค่าปรับสูงสุด 2 ล้านบาทนะครับ บ่ฮู้ว่าอันนี้จะนำมาปรับใช้จั่งใด ในแต่ตรงนี้แหละพี่น้องครับ อ่ะ จั่งใดก็ต้องรอตามข่าวกันต่อไป แต่ว่าเฮาบ่อยากเห็นเลย แต่วงอื่นๆ ก็เห็นมาหลายแล้วเด้เนาะ ฤดูกาลนี้เนาะ
แม่น ก็เห็นหลายคนอยู่ ตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
ศิลปินหลายคนนะที่เริ่มแบบว่าฉีกสัญญา แต่ก็ยังบางคนก็ยังไม่ได้มาให้เหตุผลนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวศิลปินหรือว่าทางวงทางค่ายก็ไม่ได้ออกมาชี้ชัดหรือพูดถึงเรื่องนี้ยังไง แต่จะบอกเลยว่า เรื่องการโตนฮ้านอย่างที่บ่าวโจ้พูดเลยว่า เรื่องการโตนฮ้านเนี่ยเอาจริงๆ นะ มันมีแต่ผลเสีย เสียก็คือหนึ่งละตัวศิลปินเอง ถ้าเราเป็นผู้บริหารอีกวงหนึ่งน่ะที่จะรับคุณเข้าไปอ่ะ แล้วคุณโตนฮ้านมาแบบนี้ เราเองเนี่ยจะกล้ารับคุณไหม ขนาดวงที่คุณอยู่มาก่อน คุณยังกล้าโตน กล้าทำกับเขาแบบนี้ อยู่กับเราไปสักพักจะไม่ทำเหมือนเดิมเหรอ แน่ ไปสมัครที่ไหนใครจะไปอยากรับล่ะ ใช่ไหมบ่าวโจ้
แม่นครับ นั่นแหละครับ คันแม่นไปแล้วอันไปถูกต้องมาถูกต้องก็เป็น เขาเอิ้นว่าผลดีกับเฮาเองนี่แหละครับ
ใช่ ใช่ ก็คืออย่างที่บ่าวโจ้บอกเลยว่า คุยกันตกลงกันดีๆ จริงๆ ก็อยากให้หนึ่งเนาะ ถ้าสมมติว่า ถ้ามันยังไม่จบสัญญา ก็ขอความกรุณาจากทางผู้บริหาร เหตุผลเราก็คุยกันไปว่ากันไป หรือไม่งั้นเอาจริงๆ ก็อยากให้จบสัญญาก่อนแล้วค่อยไปก็ได้ เนาะ ทำอะไรมันจะได้แบบว่าทำมาค้าขึ้น ก็เหมือนกับว่าไปร้องที่ไหนวงไหน มันก็จะได้มีคนรักคนร้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร ศิลปินที่อยู่ในวงในค่ายเดียวกัน รวมไปถึง FC แฟนคลับ
ครับผม แล้วก็ในที่ว่าเขาเรียกว่าในมติของทางภาคีเครือข่ายหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นเนี่ย เขาก็ได้มีเหมือนประมาณว่า เหมือนมีการลงนามแล้วก็มีข้อตกลงกันนะว่า ต่อให้ศิลปินที่ไม่มีสัญญานะครับ ถ้าโตนฮ้านนะ ก็ไม่สามารถไปขึ้นวงอื่นได้ อีกฤดูกาลต่อมาเนี่ย ทั้งฤดูกาลเลย
ใช่
นี่ อันเนี้ยไม่รู้นำมาใช้จริงหรือยัง แต่ผมอยากให้วงการหมอลำเนี่ยนำสัญญาฉบับนี้มาเป็นสัญญาที่เขาเรียกว่าบังคับใช้ฉบับเดียวกันเลย แล้วก็ให้หมอลำทุกวงเนี่ย เขาเรียกว่าใช้ข้อสัญญานี้เดียวกันเลยว่า ถ้าศิลปินโตนฮ้านนะครับ ไม่ให้ไปขึ้นวงไหน แล้วก็ไม่ให้วงไหนรับในฤดูกาลถัดไป เพื่อที่จะเป็นการลงดาบหรือลงโทษนะครับ ว่าไม่อยากให้แบบมันเกิดขึ้นซ้ำนะพี่น้องครับ
แม่น แม่น บ่อยากให้เกิดขึ้นซ้ำจริงๆ
ครับ
แต่จริงๆ
ไปเนาะครับ
ก็ฝากตัวถึงตัวศิลปินเนาะ บ่าวโจ้เนาะ ให้เรา เขาเรียกว่าอะไรนะ บ่าวโจ้ ให้เรารู้แบบว่าตัวเองเนี่ย อยู่กับวงเก่าก็อู่ข้าวอู่น้ำ ที่ทำมาหากิน ได้อยู่ได้กินจากวงเก่า เราจะไปก็คือไปลามาไหว้ด้วยดี ต่อไปเราจะได้เจริญเจริญเนาะ บ่าวโจ้
ครับผม เนาะ มีฝากไว้กับศิลปินนะครับ เพราะว่าตอนนี้คนที่หนักใจอีหลีคือผู้บริหาร และคนที่รอเบิ่งคุณอยู่ก็คือแฟนคลับ FC นะครับ
แม่น
นี่ล่ะพี่น้องครับ อ่ะ โอเคครับ เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกๆคนนะครับ ที่สู้งานอยู่ในตอนนี้ จนถึงวันนี้นะครับ แล้วก็สู้ไปจนจบฤดูกาลพี่น้องครับ แล้วผู้ใดสิย้ายยังไปไสกะอยู่ที่ตามใจเนาะของศิลปินแต่ละคนนะครับ
แม่นจ้ะ
กำลังใจให้ครับ ผู้บริหารวงหมอลำแต่ละวงครับ ไม่รู้ว่าต้อง เขาเรียกว่าแบกรับปัญหา หรือว่าต้องบริหารเรื่องอิหยังแน่กะเชื่อมั่นในผู้บริหารวงหมอลำนะครับ ว่าจะนำพาวงหมอลำแต่ละวงนี้เจริญก้าวหน้าไป แล้วก็วงการหมอลำเนี่ย ตอนนี้ยุคทองจริงๆนะครับ ก็ขอให้ทุกวงนะครับ ดังๆ ปังๆ แล้วก็มีงานเข้ามาหลายๆนะครับ อย่างเช่นสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ หนังภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ขอให้ทะลุ 500 ล้าน 1,000 ล้านไปเลยครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ผมสาวไอช่องมาร์คหมอลำนิวนะครับ บ่าวโจ้ดีไซน์
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ